สวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้เจอกันถี่ๆเลยนะจ๊ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าข่าวนี้เนี่ยแอดอยากให้ทุกคนช่วยกันมาดูแล้วก็ลงความเห็นหน่อยนะคะ อันนี้เป็นจากสื่อต่างชาติเนาะว่าสรุปมันจริงไม่จริงนะคะ เขาก็พาดหัวเลยว่า Lisa blackpink ค่ะ มีรายงานว่าสาวฮอตของเรานะคะ ซื้อ private plane นะคะ ก็เป็นเครื่องบินส่วนตัวแหละ เขารายงานว่าน้องซื้อใช่ไหม อันนี้เราก็รู้กันอยู่นะคะ แต่เขาบอกว่ามันคือไอ้ลำที่เห็นและก็คือไอ้ลำที่บินไปฝรั่งเศสนี่แหละค่ะณเวลานี้นะคะ แล้วก็ ความพีคคือในข่าวบอกว่าน้องลิซซื้อแล้วก็ชวน v bts แล้วก็ โอปป้าพัก bogum บินไปด้วยกัน ข่าวเขาบอกอย่างนี้เลยนะทุกคน คือตอนแรกเนี่ยแอดมีความเชื่อว่า น่าจะเป็นเครื่องของทางคุณพ่อเฮดีกับคุณพ่อปีเตอร์จัดให้ใช่ไหม ซึ่งทุกคนก็คิดแบบนั้นไง เพราะว่าพอไปร่วมงานเขาเนี่ยมันก็เหมือนทางเขาต้องดูแล take care ใช่ไหม แต่ข่าวเนี้ยมันแบบ รายงานแตกต่างออกมา ซึ่งแอดไม่รู้ว่า อ่ะตอนนี้เราขอให้แบ่งเป็นแบบ 50-50 ใช่ไหมว่าเขาถูกกับเขาอาจจะสับสนคำว่าสับสนของแอดก็คือเขาอาจจะงงก็ได้เห็นข่าวน้องซื้อเครื่องบินส่วนตัว พอมารวมกับเรื่องนี้เลยกลายเป็นแบบเฮ้ยลำนี้ของน้องไหมอันนี้ในกรณีที่เขาผิดนะ แต่ถ้าเขาถูกก็คือน้องซื้อจริง แล้วก็ชวนทุกคนขึ้นมาด้วย เพราะเขามีการอ้างอิงในตัวข่าวเขาด้วยนะคะ บอกว่า จริงๆแล้วหนุ่มวีค่ะ ไม่ได้ flight บินหนี คือมีตารางบินที่ค่อนข้างจะชัดเจน เกี่ยวกับการเดินทางมางานซีลีนในครั้งนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าแฟนๆค่ะอาร์มี่รู้กันทั่วเลย ว่าเป็นเมื่อไหร่ แต่จู่ๆค่ะ ก็มีการเปลี่ยนเที่ยวบินแบบกระทันหัน เป็นยังไงล่ะ ถ้าเป็นหนังนี่พีคเลยนะ นี่เป็นช่วงพีคเลยนะ ห้ามลุกไปฉี่เป็นอันขาด ตื่นเต้นมากต้องรอลุ้น ซึ่งตรงนี้ แอดยอมรับตรงๆว่า ไม่ได้ตามของฝั่งบางทันเนอะ ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มันมีตั๋วมาแล้วมันแบบมีการเปลี่ยนเวลาจริงหรือเปล่า แต่อันนี้ตัวข่าวเขายืนยันเลย เขาบอกว่าเขายืนยันมาจากทางอาร์มี่เองนะคะ ก็เลยเชื่อว่า Lisa น่ะชวนทุกคนที่กำลังจะเดินทางไปงานเซลีนด้วยกัน ที่เป็น part หนึ่งของ Paris Fashion Week เนี่ยนะ ที่แบบโอ้โห ทั่วโลกเขาต้องจับตาดู Fashion Week ในแต่ละปีเนี่ย ว่าเอ้า ไหนๆก็ไปงานเดียวกัน แถมแบรนด์ที่ support พูดคุยแบบดีลกันไว้ก็เป็นแบรนด์เดียวกันด้วย ก็เลยบอก งั้นมาขึ้นเครื่องบินไปกับหนูค่ะพี่ๆค่ะ ที่เหลือเพียบเลยแบบนี้เลย จริงหรือเปล่า อันนี้ก็ฟังหูไว้หูก่อนนะคะ น่าคิดตามมากๆ เพราะเขาก็มีเหตุผลยืนยันนะ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องของน้องลิซจริง หนุ่มแทคือถึงขั้นไปนอนเล่นขนาดนั้นเลยเหรอ จะมีความสนิทใจสนิทสนมสบายใจกันมากนะคะที่สามารถทำช็อตนั้นได้นะ อันนี้แอดก็ไม่มั่นใจ แต่รู้สึกว่า มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีในวงการ K-POP นะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะโอ้โห เป็นการยอมรับน้องมากๆเลยในมุมของคนไทยคนหนึ่งที่ทุกวันนี้เนี่ยไปไกลกว่านั้นมากๆนะ มีความเป็นสาวอินเตอร์สุดๆเลยทีเดียวนะ พอพูดยังไงเนี่ยเราก็มีแต่ความภูมิใจให้กับน้องลิซอยู่เสมอนะคะ ประมาณนี้แหละ ทุกคน <laughs> คืออะไรอ่ะ จะเรียกอะไรอ่ะ ทุกคนคะ ช่วยกันคอมเมนต์ให้แอดฟังหน่อยว่าทุกคนคิดว่ายังไงบ้าง เชื่อข่าวนี้ไหม ถ้าเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็แน่นอนเรายังจะตามหาคำตอบกันต่อไป แล้วถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ายังไง เดี๋ยวแอดกิฟเอามาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน รับรอง วันสองวันนี้พีคจริง ยังไงติดตาม YouTube เราไว้นะคะ ฝากกดซับด้วยนะ ถ้าชอบกันรักกันนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ